ผู้ชมครับวันนี้ผมพากลับมาที่ อำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรมาที่สวนของพี่โสพีชื่อสวนโสพีสี่ปออาจารย์ลำแพนขวัญภูลคณะเทคโนโลยีการเกษตรก็มาทำงานร่วมกับพี่โสพีในการวางแผนการเพาะปลูก ตลอดจน แผนการตลาดเพราะว่าเราเชื่อว่าการทำงานร่วมกับเกษตรกรเนี่ยนอกจากส่งเสริมเขาปลูกได้เนี่ยมันก็มีช่องทางการขายด้วยของพี่โสพีเนี่ยปีนี้พี่เขาก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของการทำมันเทศถั่วลิสงข้าวโพดก็เป็นข้าวโพดที่พันธุ์ที่เราใช้กินกันข้าวโพดข้าวเหนียว หลักๆที่จะคุยกันวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการจัดเตรียมพื้นที่เพื่อการเพาะปลูกปลูกยังไงให้ได้ผลผลิต การใช้ปัจจัยการผลิตปุ๋ย การควบคุมโรคการใช้ยาฆ่าแมลง การควบคุมกำจัดศัตรูพืช ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็เพื่อให้เกษตรกรสามารถจะผลิตแล้วได้ผลผลิตแล้วก็ขายได้ด้วย อันนี้เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวลูกผสมแฟนตาซี สามสิบห้า เอฟ หนึ่ง ที่เราไปต้ม อร่อยๆนี่แหละ ฝั่งนี้เป็นมันญี่ปุ่นเข้าใจว่าปลูกกันไปถึงห้าสายพันธุ์เลยเดี๋ยวเราก็จะมาถามว่าพี่โสพีเขาใช้หลักการในการเตรียมพื้นที่ยังไง อันนี้ก็จะเป็นแปลงมันญี่ปุ่นเดินท่อน้ำในระบบ น้ำหยดเดี๋ยวเรามาคุยแนวคิดกันว่าเออ ในการปลูกมันญี่ปุ่นเนี่ย ต้องการน้ำมากน้อยเท่าไหร่ กว่าที่จะได้ผลผลิตเนี่ยนานไหม แล้วค่าปัจจัยการผลิตล่ะมากน้อยแค่ไหนที่สำคัญคือปลูกแล้วเนี่ยตลาดมีไหม
อันนี้พี่โสพีให้น้ำทุกกี่วันคะ
ตอนนั้นมีฝนอยู่ แต่ทีนี้เพิ่งให้ไปสองครั้งในเดือนนึงเนี่ยอาจารย์ให้น้ำทางสายน้ำหยดนี่นะ
อ่า
ตอนปลูกใหม่ๆตอนนั้นรู้สึกจะได้ฝนอยู่
ครั้งนี้เดือนหนึ่งเลยเนาะข้าวโพดเนาะหนึ่งเดือน
ครับเดือนนึงแล้วครับหยอดวันที่สิบเจ็ดตุลา
ประมาณสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งให้น้ำ
มันวันที่ยี่สิบสองปลูกทีหลังยี่สิบสองตุลาโพดสิบเจ็ดถั่วก็สิบเจ็ด
มันนุ่นกี่ไร่ครับเนี่ย
ตรง
พื้นที่ที่แบ่งมานี่มันสองไร่แปลงละสี่ไร่แต่ว่าแบ่งครึ่งผ่ากลางแบ่งฝั่งละสองไร่ข้าวโพดกับถั่วนี่มันจะเยอะกว่ากับประมาณสามงานกว่าครับ
ค่ะ
แล้วข้าวโพดเนี่ยครับ
ข้าวโพดก็ประมาณสามงานกว่าถั่วก็งานกว่าอยู่แล้วเพราะแปลงนี้มันประมาณสองไร่กว่า
ทำไมถึงคิดจะปลูกถั่วแล้วก็ข้าวโพดแล้วก็มันนะครับ
ทำไมถึงคิดปลูกก็ขอบคุณทางสถาบันลาดกระบังที่มาแนะนำให้ผมเรียนรู้ตรงนี้ครับ
ครับ
ผมก็ปลูกมาก่อนแล้วเคยปลูกปลูกแปลงฝั่งสองไร่ฝั่งนี้ พอปลูกแล้วแล้วก็มาแปรรูปแล้วก็ขายเอง มันแล้วก็ข้าวโพด ทีนี้มันปลูกแล้วก็มีคนสนใจผมก็ขายแม่บ้านเขาขายมันก็มีรายได้เสริมขึ้นมาใช้เวลาประมาณสองเดือนเนี่ยข้าวโพดเนี่ยสามารถเก็บเกี่ยวได้เลยครับ
คราวที่แล้วที่ผมตามของพี่อะพี่ปลูกมันเทศมาก่อนนะใช่ป่ะ
ครับ
มันเทศนี่ปลูกคืออันนี้เป็นอันที่สองนะที่ปลูกเนาะ
ที่สองแล้วครับ
นะอันแรกคือปลูกแล้วขายไปแล้ว
ขายหมดแล้วครับ
คือทุกอย่างที่ปลูกเนี่ยเคยปลูกและขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้วครับ
คราวที่แล้วถ้าผมตามในเฟซของพี่โสพีเนี่ยครั้งแรกๆคือปลูกที่นี่เลยป่ะ
ปลูกที่นี่เลยครับแต่ปลูกปลูกฝั่งนี้ครับเก็บเกี่ยวไปแล้วทีนี้ก็มามาปลูกฝั่งนี้
ไอ้ฝั่งนี้ที่ปลูกเนี่ยพี่ปลูกอะไรบ้างครับเนี่ย
ฝั่งนี้ก็มีข้าวโพดสามสายพันธุ์แล้วก็มันเทศสามสายพันธุ์ มันมีมันเทศม่วงโอกิส้มโอกิแล้วก็ขาวลินทอนข้าวโพดกับข้าวโพดข้าวเหนียวสองสายพันธุ์แล้วก็ข้าวโพดหวานสวิต
ครั้งแรกที่ปลูกไปขายเป็นไงบ้างพี่
ขายเป็นไงแม่บ้านบอกว่าได้กำไรครับกับการลงทุนปลูกข้าวโพดถุงหนึ่งสองร้อยแต่เรามาขายได้เกือบสองหมื่นกว่าบาทครับ
ต้นทุนการผลิตเท่าไหร่พี่
ต้นทุนการผลิตอย่างเตรียมดินเลยเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทเพราะว่าต้องไถสองรอบแล้วก็ปั่น
ครับ
ครับแล้วก็ให้ปุ๋ยเฉลี่ยแล้วก็ต้นทุนทั้งมันทั้งข้าวโพดเนี่ยต้นทุนมันตกหมื่นกว่าบาทแบบว่าเก็บผลผลิตทั้งมันทั้งข้าวโพดเนี่ย ตกประมาณสี่หมื่นเกือบห้าหมื่นบาท
ใช้เวลาเท่าไหร่สี่หมื่นห้าหมื่น
ประมาณสามเดือนครับเพราะมันใช้สามเดือนครับ
มันสามเดือนข้าวโพดสองเดือน
ครับ ข้าวโพดสองเดือน
แล้วตลาดที่แรกเป็นไงบ้างเพราะว่าพี่บอกว่าปลูกครั้งแรกเลยแล้วมันก็ไม่รู้ว่าใครจะซื้อแล้วเปล่าแล้วเป็นไงบ้างครับพี่
ตลาดผมก็ขายทางออนไลน์เริ่มโปรโมตตัวเองเนี่ยอย่างเริ่มปลูกมาเนี่ยผมก็โปรโมทแหละว่าปลูกแล้วพยายาม สร้างภาพให้เขาเห็นเป็นระยะว่าโตขนาดนี้แล้วใกล้เก็บผลผลิตได้แล้ว
นะ ใช่อันนี้ก็จะเล่าให้ลูกค้าเขาฟังไปด้วยผมรู้สึกว่าลูกค้ามาเยอะนะ
นี่ ครับก็เนี่ยมันขาดการต่อเนื่องครับ
ครับหมายถึง
ก็เลย คือมัน
ต้องวางแผนใหม่ก็คือ
คือ ขาดจังหวะวางแผนใหม่
ความหมายของพี่โสพีว่าถ้าเกิดวางแผนดีๆเนี่ยมีของขายตลอดเนี่ยมันก็มีเงินมาตลอด
ครับผม
คราวนี้ขาดแคลนต่อเนื่องคือมันเป็นช่วงที่เรายังบริหารขาดไปอีกนิดนึงถ้าบริหารดีกว่านี้ก็จะแบบทำได้ขายได้เรื่อยๆ
ครับ
ในพื้นที่สองไร่สามอย่างที่ปลูกถั่วลิสงมันเทศข้าวโพดมีอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมที่คิดจะปลูกในนี้
เอาแค่นี้ก่อนแต่ว่าขยายมันเทศญี่ปุ่นจากเมื่อก่อนปลูกสามสายพันธุ์ตอนนี้ได้มาเป็นห้าสายพันธุ์
ครับ นี่เวลาไถต้องจ้างนู่นเลยไหม
จ้างครับจ้างครับ
ตีดิน อ่าแล้วแล้วพี่จะวางแผนแปลงเนี่ยไถร่องยังไงลึกยังไงทำตีดินยังไงเอาข้อมูลอย่างไหนมาทำอ่ะพี่ อาศัยฝนอะไรนะ
ฝนตัวนี้ก็ โอเคธรรมชาติเข้ามาช่วยมันก็เรื่องเป็นการลดต้นทุนเราได้ครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้มันมีแปลงผมมันติดคลองอยู่นะครับผมก็วางเป็นสายน้ำหยดแต่เราต้องใช้เครื่องปั่น
ครับนี่
เอาน้ำขึ้นมาใช้
ผมดูดินมันชื้นมากเลยพี่อันนี้นี่พี่ปลูกเมื่อสิบเจ็ดตุลา
ครับ ครับ
วันนี้สิบเจ็ดพฤศจิกาประมาณหนึ่งเดือนละปลูกห้าสายพันธุ์มีอะไรบ้างครับเนี่ย
ห้าสายพันธุ์ก็มีมันเหลืองอินโดม่วงโอกินาวา เหลืองอินโดคือร่องเดียวกันเพราะผมเพิ่งไป ได้พันธุ์มาเดี๋ยวจะขยายให้มากขึ้นครับแต่ว่าม่วงโอกินาวาเนี่ยทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเขาให้ยอดพันธุ์มาแต่ปีที่แล้วแล้วผมก็เลยได้ยอดตัวนี้มาขยายพันธุ์ต่อพอม่วงโอกินาวา ผมก็มาปลูกขาวอรินทร์สวิตครับพอตอนนี้มันมีในหมู่บ้านเขาทำอยู่ก็เลยได้ยอดมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วขาวอรินทร์แล้วก็มาปลูกส้มโอกินาวาครับ ก็มาได้ยอดของส้มเบนิฮารุกะ เนื้อที่ไม่เยอะแต่ว่าจะพยายามขยายครับ
เนื้อที่สามงานอันนี้แปลงขยายคือพี่จะปลูกทำพันธุ์หรือว่าปลูกขายด้วยตอนนี้
มาจากจังหวัด ปลูกขายถ้าทางนี้มันขยายต่อได้ สองไร่ ผมก็จะมาเตรียมดินทางนี้ต่อถ้ามันทางนี้ก็ยอดเขาขยายได้แล้วผมก็จะมาเตรียมดินทางนี้ต่อเพื่อให้ต่อเนื่องครับ
พอลูกค้ามาแล้วเรารู้แล้วลูกค้าอยากซื้อแล้ว
ครับ
เราต้องผลิตให้ทัน
ครับ
ทีนี้เวลาเตรียมพื้นที่พี่เตรียมยังไงเนี่ยเห็นทำเป็นร่อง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 แล้วก็มีเดินท่อ พี อี น้ำหยดด้วย
เตรียมดินก็ต้องใช้รถไถมันมีจะมีอุปกรณ์เขาจะมีผานชักล่องอยู่ชักล่องก็ให้เป็นคันก็ ปลูกมันนี้ก่อนปลูกทีแรกเนี่ยมันต้องให้ติดก่อน
ครับ
ผมก็วางสายน้ำหยดตอนนี้เขาก็เลิกติดหมดแล้วครับ
ทำให้ติดคือให้มันขึ้นก่อนใช่ไหม
ให้มันขึ้นก่อน
ขึ้นยากไหมมัน
ขึ้นยากไหมก็ประมาณอาทิตย์นึงนี่รากเขาก็จะอย่างดีแตกใบผลิขึ้นมาแล้ว
ต้องมีความชื้นในดินด้วย
ครับต้องมีความชื้นในดินก่อน
ถ้าไม่มีความชื้นนี่มันก็ไม่ไปเหมือนกันนะ
ไม่ไป
มันต้องการน้ำในช่วงเริ่มต้นแต่พอหลังจากที่มันยืนต้นแล้วมันต้องให้น้ำเยอะไหมพี่
ให้น้ำเยอะไหมเราก็ต้องมาดูความชื้นของดินเหมือนกันยิ่งหน้านี้ไม่ใช่หน้าฝนก็ประมาณทุกสิบวันก็น่าจะให้น้ำเป็นระยะระยะ
ก่อนหน้านี้ปลูกมาถึงไร่ไหม
ฝั่งมันก็ประมาณไร่นึง
ไร่หนึ่งนี่ ต้นทุนแต่ว่ามันจะรวมต้นทุนของมันด้วยของข้าวโพดด้วยเนาะ
ครับ
มันก็รวมๆเป็นเป็นหมื่นเลยเหมือนกันก็คืออย่างน้อยทำมันต้องมีเงินหมื่นนึงแหละมาลงทุนนะ
ครับลงทุนต้องมี
ลงทุนหมื่น
แต่ว่ามันก็ลดต้นทุนได้เพราะว่าเรา ไม่ต้องไปซื้อยอดแล้วทีนี้อย่างเมื่อก่อนเราไม่มียอดเราก็ต้องไปซื้อยอดเข้ามาพอเรามียอดปุ๊บเราก็ขยายต่อได้โดยที่เป็นการลดต้นทุนไปอีกส่วน
ยอดแพงไหมครับเวลาไปซื้อมา
ยอดก็ซื้อมาอย่างม่วงโอเคยอดละสามบาทให้เขาส่งทางเคอรี่มา
ครับแล้วเวลาปลูกเนี่ยระยะห่างมันเท่าไหร่พี่
ระยะห่างก็สามสิบเซนครับ
ถ้าห่างกว่านี้ได้ไหม
ก็ได้ครับหัวเขาก็จะใหญ่เพิ่มขึ้นอีกมันก็อยู่ที่ตลาดบางทีถ้าหัวใหญ่เราก็ปลูกห่างไปดีเพราะเขาอาจจะไปทอดไปอะไร
พี่ทำไงถึงได้หัวใหญ่กับหัวกลาง
ก็ปลูกโดยที่น้ำเนี่ยไม่ให้ขาดอยู่แล้วแต่ว่าก็ต้องใช้ยาบำรุงใช้อินทรีย์ใช้จุลินทรีย์ก็แสงผมใช้น้ำหมักที่ผมหมักเป็นหมอเชเล่น้ำหมักปลาร้า
ยังเป็นสามสูตรเอาลงมาใช้เหมือนเดิม
ใช่ครับ
คือเอาพื้นฐานที่ทำไว้เมื่อปีที่แล้วเอาลงมาใช้กับอันนี้ แล้วพวกปุ๋ยเคมีมันต้องใช้ไหมพี่ถ้าอย่างนั้นนะ
ปุ๋ยที่ปลูกครั้งที่แล้วใช้ปุ๋ยทางใบเป็นพวกฮอร์โมนเป็นปุ๋ยทางใบอ่ะคือถ้าปุ๋ยทางดินมันก็ต้องให้ลงดินแต่ปุ๋ยทางใบเขาให้กินทางใบมันก็คือ
ใช่
ก็จริงถ้าจุลินทรีย์ข้อแสงมันก็ถือเป็นปุ๋ยทางใบอยู่แล้วเพราะว่าเราฉีดปุ๊บทำให้พืชเจริญเติบโตแล้วก็เป็นมันก็จะลงหัวได้ดี
ใช่ ปุ๋ยเม็ดที่พี่ทำได้เอามาใช้ไหม
ปุ๋ยเม็ดก็
ที่ที่โรงงานปุ๋ยที่พี่ทำปุ๋ยเป็นของของของวิสาหกิจชุมชนหรือของชุมชนนะ
อ๋อ ใช้ ใช้ก็ใช้กับข้าวโพดครับ
แล้วใช่ไหม
มันไม่ได้ใช้
มันไม่ได้ต้องการปุ๋ยอะไรมากเลยใช่ไหมถ้าอย่างนั้นนะ
ก็มือใหม่เหมือนกันบางคนก็มาถามว่าใช้อะไรอะไรผมก็บอกใช้ของผมไปก่อน
แล้วหัวใหญ่กับหัวเล็กอะไรทำให้หัวใหญ่
หัวใหญ่ส่วนหนึ่งผมก็ว่ายอดถ้ามันอุดมสมบูรณ์ดีๆเนี่ยหมายว่ายอดที่เรามากล้ามาปลูกเนี่ยยอดมันใหญ่ผมก็ว่าน่าจะหัวก็ใหญ่ตามสังเกตดูถ้ายอดตรงไหนที่มันอวบๆเราปลูกเนี่ยแล้วส่วนหนึ่งก็คือดินที่เราเตรียมแปลงไว้ก็มีส่วนต้องดินให้คันที่มัน
ครับ
สูงๆเพื่อให้พืชมันได้
ช้อนชัยลงไปได้
อ่าชนชัยลงได้ดีๆ
แสดงว่าการตีดินเทียบกับแปลงข้าวโพดการตีดินให้มันร่วนมันแตกต่างกันไหมพี่ถ้าอย่างนั้นนะ
มันก็คล้ายๆกันครับผมว่าให้ดินร่วนดินซุยดีนะมันก็ลงหัวที่ดีกว่ายิ่งเราทำคันให้มันใหญ่ๆ
ครับ
คันที่ปลูกมันเนี่ยมันน่าจะลงหัวได้ดี
ลูกค้าก็ชอบหัวใหญ่เลยชอบหัวกลางพี่
ที่ผมให้แม่บ้านขายไปมันเนี่ยบางคนเขาก็สั่งหัวใหญ่เว้นแต่เขาจะไปแปรรูปทำอะไรอย่างบางคนบอกจะเอาไปทอดเอาเลือกหัวใหญ่นะแต่ยังเอาไปต้มไปนึ่งหรือไปแปรรูปเป็นอาหารอะไรเนี่ยเขาก็เอาหัวกลางๆเขาเขาก็สั่งตามขนาดที่เขาต้องเอาไปแปรรูป
ใช่ใช่ ต้องเล็กๆอ่าใช่ อันไหนขายดีกันระหว่างหัวใหญ่หัวกลาง
ส่วนมากจะเป็นหัวกลาง
วันนี้สามงาน ต้นพันธุ์ก็ทำเองนะช่วงนี้
ครับไม่ต้องไปซื้อยอดแล้วเพราะว่าเอามาขยายพันธุ์ได้แล้วเริ่มมียอดขยายพันธุ์ได้แล้วครับ
ทีนี้ระบบน้ำหน่อยหนึ่งครับพี่เอที่พี่เดินเป็นท่อ พี วี ซี มาเนาะ
พีซีครับ
แล้วก็ตามด้วย พี อี พื้นที่สองไร่มันใช้ปั๊มขนาดไหนครับเนี่ย
ใช้ ปั๊มสี่นิ้ว
กี่แรงพี่ปั๊มพี่นิ้วกี่แรง
ปั๊มหอยโข่งเป็นปั๊มหอยโข่งครับ
ปั๊มหอยโข่งใช่ไหมอ๋อครับ
สี่นิ้วหน้าสี่แต่ว่าคำว่าแรง
ครับ
ผมก็ต้องเอาใช้เครื่องคูโบต้าใช้โมเล่หมุนความแรงมันก็อยู่ที่เรา
ครับ อ๋อพี่เป็นปั๊มต่อพูเล่ไปเข้าคูโบต้ามาอีกตัวหนึ่งเพื่อให้คูโบต้าไปหมุนปั๊มแล้วอัดน้ำมาค่าน้ำมันก็เปลืองที่พี่ถ้าใช้คูโบต้า
ครับ ค่าน้ำมันเปลืองถ้าเรามาใช้กับพืชไร่อะไม่ค่อยเปลืองเหมือนกับสูบน้ำเข้านาเพราะว่าเรามาทำน้ำหยดเนี่ยเราไม่ต้องใช้รอบเครื่องต้องแรงมากเท่าไหร่
อ่าแล้วเวลาพี่เปิด พี่เปิดทิ้งทั้งหมดเลยหรือว่าพี่เลือกเปิดเป็นล็อกๆครับเนี่ย
ถ้าตอนนี้ผมจะเลือกเปิดเป็นล็อกมันจะมีวาล์วมันข้าวโพดแล้วก็ถั่วลิสงจะใช้ทีละวาล์วเพื่อเราจะไม่ต้องได้เร่งเครื่องกำลังขับให้มันเกินไปกับแบบประหยัดน้ำมันอย่างว่านะ
และครั้งหนึ่งมันลดลด กี่นาทีครับอันเนี้ย
อ๋อ ถั่วข้าวโพดมันเนี่ยก็วันเดียวก็พอไม่ไม่ถึงวันประมาณสองชั่วโมงเปลี่ยนไปเป็นมันสองชั่วโมงไปเปลี่ยนเป็นข้าวโพดสองชั่วโมงเปลี่ยนเป็นถั่วลิสงสองชั่วโมงพอเราก็มาดูดินชื้นดินมันชื้นแล้วก็พอแล้วครับค่อยมาดูใหม่ว่า
ครับ
ดินมันเริ่ม ความชื้นไม่มีแล้วเราก็เข้ามาเข้าใหม่มันใช้น้ำไม่เยอะเท่าไหร่ในการทำพืชไร่
พวกศัตรูพืชมีเยอะไหม
ศัตรูพืชอย่างมันนี่ผมไม่เห็นมีเลยนะครับมันแต่จะจะมีก็มีข้าวโพดครับถ้ามันเทศตอนนี้ที่ทำเนี่ยบางคนก็ถามว่าเออดีเนาะไม่มีแมงที่มันมาคือถ้ามันรบกวนมันจะรบกวนตอนที่มันมีหัวแล้วบางคนบอกว่าโอ้ถึงกับเจ๊งเลยถ้าแมงมันลงอย่างเงี้ยแต่ของผมที่ทำเมื่อกี้ไม่ได้เจอตรงนี้เขาก็ถามมาใช้อะไรแต่ผมก็ไม่ได้ใช้อะไร
ครับ ใช่ ไม่อ๋อครับ ก็ไม่ใช่อะไรแต่ไม่มีเองมันใช่ไหม
ครับ ครับ ไม่มี
สรุปก็คือมันเทศก็เป็นตัวเลือกที่ดีถ้าเราจะปลูกแบบปลูกระยะสั้นแล้วก็ขายเร็วแล้วก็ต้องขายออนไลน์เนาะเพราะว่าถ้าเกิดเดี๋ยวนี้ถ้าไม่มีออนไลน์มันก็ลำบากนะพี่เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนในหมู่บ้านคนในอำเภอคนในตัวละแวกใกล้เคียงนะเขาก็รู้จักกันทางเฟซทางไลน์นะใช่ไหม
ครับ
สมัยก่อนนี่เราต้องขุดแล้วก็ไปขายตลาดนะไม่รู้ว่าใครจะซื้อไม่ซื้อใช่ไหมเดี๋ยวนี้นี่เขารู้แล้วเรามีของขาย
คือออนไลน์มันก็เป็นสื่อตรงนึงที่ทำให้ <laughs> ขายของได้
จริงถ้าเกษตรกรทุกคนรู้จักการประยุกต์ใช้นะผมว่า
ครับครับ ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเราปลูกแล้วเราก็ทำเข้าไปดุ่มๆนะมันไม่รู้จะขายใครเนาะบางที
คือผมจะเริ่มปลูกผมก็จะเริ่มใช้สื่อตัวเนี้ยว่าเริ่ม
โพสต์อัปเดตความคืบหน้าตอนนี้เป็นไงบ้างแล้วปลูกมีกี่สายพันธุ์
ครับ <laughs> ครับ
เริ่มปลูกเมื่อไหร่สภาพต้นเป็นยังไงบ้างบอกความก้าวหน้านะว่ามันเป็นไงบ้าง ลูกค้าก็ได้รู้เพราะบางคนเนี่ยผมว่าคนที่อยากซื้อเขาก็อยากซื้อของสดๆนะอยากซื้อของในท้องถิ่นนะพี่รู้สึกงั้นไหม
ครับ
พี่รู้สึกว่าอย่างสมมติปลาเงี้ยตอนนี้พี่ยังเลี้ยงปลานิลอยู่ไหม
เลี้ยงอยู่ครับ
มีลูกค้าอยู่เหมือนเดิม
เดี๋ยวเสร็จนี่ก็คงจะไปให้ลูกค้าเพราะว่าออเดอร์สั่งมาเยอะเลย <laughs> ปัก
ผมว่ามันคล้ายๆว่าถ้าใครรู้ช่องทางนะแล้วก็ทำขายกันในท้องถิ่นนะอยู่ได้นะ
ครับเพราะว่าทำอย่างเนี้ยผมไม่ได้ทำเยอะมันก็เหมือนทำแบบพอเพียงไม่ได้ทำให้ ขายตลาดใหญ่ๆต้องเป็น หลายตันอย่างนี้เราทำอย่างนี้มันเหมือนกับขายในชุมชนเราก็มีออกนอกพื้นที่บ้างไกลๆก็
ครับ
ตามเคอรี่ก็มี
คือพวกมันพวกข้าวโพดเนี่ยผมว่ามันดีอย่างมันเก็บได้นานนะแต่ข้าวโพดเก็บไว้ได้ไม่นานเท่าไหร่
ไม่นานครับ
มันจะ อีกวันนึงก็หมดความหวานแล้วแต่มันเนี่ยสมมติเราเก็บไว้ห้าวันมันก็ยังเอาไป
ครับ
ต้มไปแกงไปทำอาหารหวานมันใช้ได้หมดเลยนะเพราะฉะนั้นในการส่งผ่านเคอรี่แล้วเคอรี่เนี่ยเขาก็ส่งรวดเร็วนะ
ครับ รวดเร็วครับ
เป็นช่องทางหนึ่งในการขายเลย
ครับอย่างนึงคือ ต้นทุนอย่างผมทำอยู่เนี่ยผมก็จะรู้ต้นทุนเท่าไหร่แต่อย่างส่งไปตามในกรุงเทพเนี่ยเขาก็จะรู้อยู่ว่าอย่างมันม่วงเนี่ยราคาก็ไม่ธรรมดาแต่ว่าต้นทุนผมทำตรงเนี้ยผมก็ผมอยู่ได้ผมก็ส่งให้ได้บางคนก็บอกว่าเหลือไหมเนี่ยอะไรเนี่ยแต่ว่าผมผมเหลือผมแบ่งปันกันไป
ครับ ใช่ คือพอเราคิดจริงๆพอทำจริงๆนะต้นทุนเรารู้ใช่ไหม
เรารู้ครับ
เราก็รู้ว่าเท่าไหร่ที่เราอยู่ได้
ครับ ครับอยู่ได้
เพราะว่าพอเราทำเนี่ยถ้ามันแพงเกินเอื้อมคนก็ซื้อน้อยใช่ป่ะ
ครับ
แต่ถ้ามันลดราคาลงมาหน่อยนึงแต่คนก็รู้นี่ว่าราคากลางๆมันอยู่ที่เท่าไหร่ใช่ไหมเขารู้ให้ไปซื้อเจ้านั้นได้ราคา
ครับ ครับ
ถูกลงมาหน่อยนึงแต่ของดีอ่ะ
ครับ
ทำไมก็จะไม่ซื้อใช่ไหมพี่รู้สึกงั้นป่ะ
ครับ ก็ขนาดราคาเราอยู่ได้แล้วบวกค่าส่งผู้บริโภคก็ยังคิดว่าเขา
ซื้อจากนี่ดีกว่า
ซื้อนี่ดีกว่าก็ มันก็ยังถูกกว่าที่เขาไปซื้อ ตามห้างหรือตามตลาดอะไร
แล้วผมเจอช่องว่างนะพี่ว่าบางทีเราไปซื้อของในห้างในตลาดบางทีเราไม่รู้มันมาจากไหนเพราะว่าสินค้าเกษตรบ้านเรามันไม่ติดแท็กไงพี่ แต่ถ้าพี่โสพีอ่ะ ถามว่ามันจะประกันได้ยังไงในเมื่อพี่โสพีก็ไม่ติดแท็กเหมือนกันแต่ถามว่าถ้าพี่โสพีไปซื้ออื่นมาต่อพี่โสพีก็มาขายราคานี้ไม่ได้ถูกไหม
ครับ
พี่โสพีก็ต้องปลูกเองเพราะฉะนั้นมันก็แบบว่ามันล็อกกันนะว่า
ครับ
ซื้อคนเนี้ยมั่นใจว่าเขาปลูกเองเพราะว่าถ้ากลับไปซื้ออื่นมาขายราคานี้นะ เขาไม่มีทางได้หรอกใช่ไหม ล็อกกันไปล็อกกันมามันก็แบบ สุดท้ายผู้บริโภคก็เลือกเอง
ผมยังคิดว่า อย่างเมื่อกี้ยังคิดว่าไม่น่าจะขายได้เพราะว่าผมไม่เคยทำมันมาก่อนก็เลยตอนนี้เพิ่มมาอีกเป็นห้าสายพันธุ์
บัดนี้ที่แรกพี่หวั่นใจไหมเวลาปลูกที่แรกเป็นไงไหมครับ
ครับ กลัวจะขายไม่ได้แล้ว ตามในชุมชนเราเนี่ยเขาก็มีคนทำอยู่
แต่ว่าพี่ก็ต้องเสี่ยงคือทำอะไรมันไม่มีไม่เสี่ยงนะ
ครับ
มันต้องทำมันนะเรามีที่อ่ะมันต้องปลูกสักอย่างนึงใช่ไหม
ครับ
พี่ ตามที่พี่เคยคิดปลูกเนี่ยพี่เคยคิดถึงอะไรบ้างที่ที่เรื่องที่จะปลูกเนี่ย
เพราะอย่างมันเนี่ยผมไม่เคยทำมาอย่างข้าวโพดหรืออย่างถั่วเนี่ยก็ไม่เคยทำมาก่อนแต่พอสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าคุณทหารลาดกระบังเนี่ยให้การสนับสนุนแล้วก็ให้ผมเนี่ยเป็นแปลงเรียนรู้
ครับ
แล้วผมก็ได้เรียนรู้กับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าก็ได้มีแรงผลักดันว่า ดีครับเพราะว่า อย่างเนี้ยเคยทำอ้อยเนี่ยปีนึงเก็บเกี่ยวครั้งเดียวแต่พอมาทำมันเนี่ยได้สามเดือนเก็บเกี่ยวผมทำได้สามครั้งต่อปีอย่างข้าวโพดก็ยี่สิบวันเก็บเกี่ยวได้เนี่ย
ครับ
ผมก็เลยแบบตกแปลงตรงนี้จากเคยทำอ้อยมาหลายปีแล้วผมก็จะมาหมุนเวียนตรงนี้มันทำแล้วมันก็มีความสุขแล้วเราก็ได้ใช้ปุ๋ยที่เราหมักขึ้นมาเองทดลองไปตัวเองจากเรียนรู้คู่กับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าแล้วก็จะได้เรียนรู้คู่กับที่ปุ๋ยผมทำเองด้วยครับ
ครับ ทำไปเรียนรู้ไป
ครับ
ก็ความท้าทายเนาะ <laughs> ว่าถ้าเราทำแบบประณีตก็คือประณีตในเชิงที่ว่า ควบคุมค่าใช้จ่ายด้วย
ครับ
ควบคุมปัจจัยการผลิต ทำปัจจัยผลิตเองด้วย ดูที่มันจะเป็นยังไงบ้าง มันจะอยู่ได้ขนาดไหนหรือว่าเราจะคุมต้นทุนได้ ขนาดไหนเนาะ ตอนนี้ปุ๋ยก็ทำเองเกือบทั้งหมดเลย
ส่วนนี้มันก็ดีด้วยที่ว่า ทำแล้วเราขายได้มันก็มีให้มีแรงผลักดันขึ้นมา
ใช่ใช่